คริสตัลนะคะไม่ใช่เป็นเพียงแค่หินสวยงามนะคะที่ธรรมชาติสร้างขึ้นแต่จริงๆแล้วนะคะมันเป็นเหมือนเพื่อนพลังงานค่ะที่จะอยู่เคียงข้างคุณนะคะในทุกๆวันค่ะวันนี้นะคะทรายจะพาทุกคนนะคะมารู้จักกับ 7 คริสตัลคู่ใจค่ะที่ผู้หญิงยุคใหม่นะคะควรมีติดตัวและวิธีการเลือกหินที่ตรงกับหัวใจของคุณที่สุดค่ะ การเลือกคริสตัลนะคะก็เป็นเหมือนกับการเลือกเพื่อนสนิทเลยค่ะแต่ละก้อนนะคะก็จะมีบุคลิกแล้วก็พลังงานที่ไม่เหมือนกันค่ะบางก้อนนะคะอาจจะช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมหัวใจนะคะหรือบางก้อนเนี่ยช่วยเพิ่มความมั่นใจนะคะหรือบางก้อนอาจจะ ทำให้เรานะคะรู้สึกว่าช่วยปกป้องพลังงานของเราค่ะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมีหินเยอะนะคะแต่ว่าควรมีอย่างน้อยค่ะ 1-2 ก้อนที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเพื่อให้มันนะคะเป็นเหมือนคริสตัลคู่ใจค่ะที่คอยสนับสนุนคุณค่ะ เริ่มจากก้อนแรกกันเลยนะคะที่ rose quartz ค่ะ rose quartz นะคะเป็นหินแห่งความรักค่ะที่จะช่วยเติมความรักนะคะการให้อภัยแล้วก็การโอบกอดหัวใจค่ะ Amethyst นะคะจะเป็นหินแห่งความสงบค่ะจะช่วยในเรื่องของการคลายเครียดนะคะแล้วก็ทำให้นอนหลับสบายค่ะ Moonstone ค่ะก็จะเป็นหินแห่งพลังผู้หญิงค่ะซึ่งจะเชื่อมโยงกับดวงจันทร์และก็สัญชาตญาณค่ะ Clear quartz นะคะจะช่วยในการขยายพลังงานค่ะแล้วก็จะใช้ในการตั้งเจตนาด้วยค่ะ Green Aventurine นะคะหรือว่าหยกค่ะจะช่วยในเรื่องของความสมดุลแล้วก็เพิ่มโอกาสใหม่ๆค่ะลดความกังวลแล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาค่ะ Black Tourmaline ค่ะ จะช่วยในเรื่องของการปกป้องค่ะปกป้องเราจากพลังงานลบนะคะแล้วก็ช่วยดูดซับความเครียดด้วยค่ะ Selenite นะคะจะช่วยในเรื่องของ Selenite ของซาจะเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ Selenite เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดพลังงานแล้วก็คืนความสงบค่ะ คริสตัลนะคะก็เป็นเหมือนเพื่อนค่ะ ที่เราจะต้องดูแลเขานะคะ เขาเนี่ยจะส่งพลังงานดีๆนะคะ มาให้เราค่ะ โดยเราจะต้อง cleansing นะคะ หรือว่าล้างพลังงานนะคะ โดยใช้ควันธูปนะคะ สมุนไพร เสียง หรืออาจจะเป็นน้ำนะคะ แต่สำหรับน้ำจะมีหินบางชนิดนะคะ ที่ไม่สามารถโดนน้ำได้นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะ search หาทางอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ หรือ ใครที่ได้รับ workbook นะคะทรายจะมี list เอาไว้ให้นะคะ หรืออาจจะใช้เป็นเกลือก็ได้นะคะ ในการที่จะ cleansing นะคะ หินค่ะ ซึ่ง ขั้นตอนการ cleansing แล้วก็การ charging ต่างๆนะคะทรายจะมีรายละเอียดให้ใน workbook นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะนำไปอ่านแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เรา cleansing พลังงานล้างพลังงานแล้วนะคะ เราจะต้องเติมพลังงานใหม่เข้าไปค่ะ หรือว่าการ charging นั่นเองนะคะ โดยการที่อาจจะวางในแสงแดดที่อ่อนๆนะคะ หรือว่าวางเขาไว้ใต้แสงจันทร์ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะ setting intention นะคะ หรือว่าการตั้งเจตนาให้หินแต่ละก้อน หรือว่าหลายๆคนอาจจะรู้จักเรื่องว่าเป็นการโปรแกรมหินนั่นเองค่ะ ให้เรานะจับหินขึ้นมาในมือนะคะ แล้วก็พูดว่า สิ่งที่คุณอยากให้หินช่วยนะคะ เช่น ขอให้หินก้อนนี้เชื่อมโยงกับความรักของฉัน ขอให้ช่วยส่งเสริมให้รักของฉัน และทำให้ฉันอ่อนโยนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหิน rose quartz ของทรายนะคะ ตอนนี้นะคะ เรามาลองฝึกนะคะ เลือกคริสตัลคู่ใจด้วยหัวใจของคุณกันดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นนะคะทรายให้ทุกคนนะคะ หลับตานะคะ หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนออกยาวๆค่ะ สัก 2-3 ครั้งนะคะ จนเรารู้สึกว่ากลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ จากนั้นค่ะ ให้ถามตัวเองค่ะว่าตอนนี้ ฉันต้องการอะไรมากที่สุด ความรัก ความสงบ ความมั่นใจ หรือการปกป้องค่ะ ฟังเสียงในใจนะคะ แล้วจินตนาการ ว่ามีหินก้อนหนึ่งปรากฏขึ้นมาค่ะ นี่แหละค่ะ คือก้าวแรกนะคะในการสานสัมพันธ์กับคริสตัลคู่ใจของคุณค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มีโอกาสนะคะ ไปร้านหินนะคะ อาจจะใช้วิธีนี้ได้ค่ะ ให้เราลองมองหาหินก้อนที่ดึงดูดสายตาของเรามากที่สุดนะคะ ก้อนนั้นก็จะเป็นเหมือนหินก้อนรู้ใจเป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจที่จะช่วย ส่งพลังงานดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักกับคริสตัลรู้ใจทั้ง 7 ก้อนนะคะ ที่เหมาะกับผู้หญิงแล้วนะคะ แล้วก็เรียนรู้วิธีการเลือกก้อนหินด้วยหัวใจนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีหินกี่ก้อนค่ะ แต่คือการมีหินที่ตรงกับใจของคุณจริงๆค่ะ ถ้าอยากได้นะคะ Crystal Journal สำหรับบันทึกพลังงานคริสตัลคู่ใจ แล้วก็ worksheet สำหรับฝึกจริงนะคะ สามารถสมัครคอร์สเต็มได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยค่ะ